สวัสดีค่ะลูกค้า วันนี้แม่ค้าจะมารีวิว วิดีโอการทำงานของรถไถ Yanmar ค่ะ Yanmar EF สามห้าสอง T X B ห้าสอง ค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่ค้าจะไปดันแบบเต็มๆใบให้ชมค่ะ คันนี้ทางร้านเพิ่งเก็บงานเสร็จนะคะ ลูกค้า เก็บงานจุดรั่วซึมรั่วซึม เสร็จเรียบร้อยค่ะ เครื่องเก็บปั๊มดีอะคันนี้เครื่องเก็บปั๊มแน่นมากค่ะ อ่าคันนี้ จะมาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าผานพวนค่ะแม่ค้าเปิดราคาถูกๆไปเลย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ พร้อมอุปกรณ์สองชิ้นค่ะ เป็นรถจดทะเบียนปีห้าสองเล่มเอกสารครบค่ะคันนี้ ลูกค้าได้สนใจค่ะ โทรสอบถามได้ค่ะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ร้านรถไถมือสองเหล่านี้ขอนแก่นค่ะ เปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ได้อุปกรณ์สองชิ้นค่ะ คันนี้คุ้มมากค่ะ เอาไว้ไถไร่ไถนาค่ะ ได้สบายเลย สนใจรถไถโทรสอบถามได้ค่ะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ร้านรถไถมือสองเรานะที่ขอนแก่นค่ะ ทางร้านเราขายเงินสด แล้วก็รับสมาชิกธกสค่ะ ก็มีรถหลายรุ่นนะคะ ลูกค้าทั้ง อ่า บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ แอล สามสี่ศูนย์แปด แอล สามหกศูนย์แปด แอล สี่ห้าศูนย์แปด ก็จะเข้ามาใหม่อีกหลายคันค่ะ อาทิตย์หน้าค่ะ ลูกค้าในสนใจรถไถ อ่า คันไหนกี่แรงม้าค่ะ ทักไปค่ะได้ค่ะ หรือว่าแอดไลน์มาที่ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ค่ะ อ่า แอดไลน์สอบถามได้ค่ะ ก็จะได้ใบมีดด้านหน้าค่ะ แล้วก็ผานพวนค่ะ เล่มเอกสารครบนะคะ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี ห้าสอง ค่ะ แม่ค้าเก็บงานเสร็จเรียบร้อยค่ะ เก็บงานจุดรั่วซึมให้ลูกค้าเรียบร้อย คันนี้ได้ยางใหม่สี่เส้นค่ะ และเอกสารครบนะคะ ลูกค้าคันนี้เปิดราคาขายที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สนใจรถไถโทรสอบถามได้ค่ะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ร้านรถไถมือสองเราที่ขอนแก่นค่ะ วันนี้แม่ค้าขอจบการรีวิวรถไถ Yanmar อี เอฟ สามห้าสอง ที อี เอ็กซ์ ปี ห้าสอง เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากลูกค้าต้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามคลิปวิดีโอของร้านรถไถมือสองเราที่ขอนแก่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะลูกค้า